แม่นพ่อเว้า
อุ้ย พ่อใหญ่ อีแม่ อีแม่ก็มาเก็บคือกันเดีย อุ้ย ตาย ตาย อุ้ย แม่ก็มาเก็บกับลูกเนาะแม่เอ้ย จะแม่นคือความฝันอีหลีเนาะ
เอ้า เหรอ
แม่น ฝันว่าแม่เก็บเห็ดปวกนำ เก็บเห็ดปวกนำกันมื้อคืนนี่ฝัน น้อยเอ้ย ไปเอาเห็ดปวกเพิ่นว่า มันบอกแนวนี้ก็เลยย่างมา ย่างมา หามันแม่นอีหลี เลยมาพ้ออีหลีบาดนี้
พ้อกินตะปาดซ้ำ
เออ เลยกินขากบักใหญ่เลย โอ้ มึงติล่ะ โอ้ย
กินขากใหญ่
แม่น กินขากใหญ่ จังว่าเอาหม่องหันไป อันนี้แล้วกัน พุ่นพ่อใหญ่ ออกจนว่าสุดลงพุ่นเลย
เนาะ โอ้ เห็ดโคน อันเห็นแต่มื้อใดนี่ มื้อเช้านี่แม่นบ่
เห็นมื้อเช้า มาพ้อพอดี เอาปลานั่นก่อน เอาขี้เก่าก่อน ตั้งแต่มื้อวานนี้ ก็เลยมาย่างมาอีกก็เลยมาพ้อ มาพ้อตรงนี้บาดนี้ บ่คิดว่าเพิ่นสิออกหลายปานนี้
โอ้ หลายอีหลีเนาะ
หลายอีหลี ยังว่าออกหลายอีหลี พอมันขนาดฉีดยามาเด้นี่เพิ่นยังออกอยู่ ขนาดฉีดยาออกมาเห็นบ่ หญ้าตายเบิด เพิ่นก็คือกันก็คือกันโพด คือกันโพดเนาะ หมอนั่นว่าจังได๋ก็สิไป โอ้ย มันอันนั้นมันบ่กิน เพิ่นว่าเออบ่กินก็สิขายเขาสิอยู่เนาะ
แม่นครับ อุ้ย เห็ดปวกนี่บ่ต้องห่วงเลย
บ่แม่นแนวอื่น ไผสิบ่ซื้อกิน ไผบ่โชคดีก็มาสิเห็นเนาะ
แม่น
อีหลีนั่นเดียว คนนั้นบ่แล้วเพิ่น
มันเกิดแต่มื้อใดดีนะวาด
เกิดแต่มื้อวานนี่จ้า อ๋อ เกิดแต่มื้อวานนี่มันสิตูมๆ มื้อนี้เพิ่นถืกฝนเพิ่นก็เลยบาน ถ้าเพิ่นบ่ถืกฝนเพิ่นสิบ่บาน ถ้าเพิ่นบ่ถืกฝนเพิ่นสิบ่บานดอก เป็นหยังแท้ๆ เด้อ มื้อนี้ผู้ข้าเอ้ย เจ้าปู่เจ้าตา สวนไปนั่นว่า ฝันว่าได้กินเห็ดกับอีแม่ เบิ่งกูสิไปเบิ่งขี้เก่านั่นกะตานั่นขี้เก่า ก็เลยย่างมานี่บัดเอ้า เห็ดอีหยังมาคือเปิดเป็นแบบนี้ก็จะได้ โอ้ย บ่ว่านี่บ่ว่า ตายตาย เห็ดอีหยังมาโผล่มาโผล่ ฝันที่บ้ายังว่า
อุ้ย โชคดีปานนี้ล่ะ
เพิ่นมาชวน ชวนป้าน้อยป้าไปเก็บเห็ดนี่เพิ่นว่า พอดีมึงที่ละขี้ขาดตัวบักใหญ่นึงแน่นเป็นเพจอยู่ โอ้ยแม่เอ้ยให้ลูกถูกรางวัลแน่เด้อแม่ พอได้ลูกใช้หนี้ใช้สินแน่ เป็นที่มันถูกๆ เนาะ
ไผเขาก็สิ
เฒ่า ยายว่าสิเอาไปให้ยายจ่อย ไปบอกยายจ่อยก่อนเด้อยายว่า ว่าซั่น จักความสั่งเขาจะว่า